بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้อง ความเข้าใจในเรื่องราวของอิสลามนั้น มันจะทำให้เราเคลียร์ปัญหาหรือเวลาโดนบาลาเนี่ยเคลียร์ลงล็อกหมด พอเข้าใจศาสนานะทุกอย่างเคลียร์ลงล็อกหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอะกีดะห์ ถ้าไม่เข้าใจเคลียร์ยังไงก็ไม่ลงล็อก นะ คือผมได้บอกกับพี่น้องไปเมื่อกี้นี้แล้วไง อันตรายสุดๆเหตุของมนุษย์ที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ คือความร่ำรวย ตะกี้จบด้วยคำที่ว่า มีเงินในธนาคารไม่รู้กี่สิบล้าน ทำไมไม่บริจาคละโต๊ะกีช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนานี่อย่างศรัทธาชนนี่เต็มๆครับพี่น้อง แจกซะกาตเกือบทุกวัน และเด็กที่ดูแลอยู่ สามสี่สิบ คนนอนอยู่นี่กินอยู่นี่ ทำไมเราไม่ให้เขาเล่า เก็บเอาไว้เพื่อรักษาตัวตอนแก่ ความตนีนั่นคือโรคที่ร้ายแรงพี่น้องจำเอาไว้ หัดสิครับเวลาเปิดไปเจอเขาช่วยเหลืออย่างเมื่อคืนเนี่ยช่วยเหลือปาเลสไตน์น่ะ ก็จ่ายไปสิ เอาพี่น้องฟังหะดีษตรงนี้ละคิดให้ดี คิดให้ดีพี่น้อง อันอบีฮุไรเราะตะรอฎิยัลลอฮุอัน อันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันนัฟฟะซะอันมุมินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยานัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิยอมินกิยามะห์ อัลลอฮุอักบัรนบีบอกว่าใครก็ตาม บรรเทาความเดือดร้อน ให้กับมุมินด้วยกัน ในดุนยานี้ พี่น้องครับ นัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิยอมินกิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเขาในวันกิยามะห์ ไอ้แปลแค่นี้ก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอกเพียงแต่รู้เผินๆยังไงล่ะครับ พี่น้องเคยไหม เวลาตกอับในชีวิตในดุนยาเนี่ยผมถามว่าเคยไหม ต้องเคยทุกคนครับด้วยกรณีใดๆก็ตาม บางครั้งค่าไฟนี่ไม่มีจ่ายเขาจะมาตัดหม้อ เรารู้ ว่าเขาจะมาตัดหม้อแล้วแล้วเดือดร้อนกันลูกเขาบ้านเขาอยู่ใกล้บ้านเรา เราเคยหยิบยื่นให้เขาไหม พี่น้อง เราเคยหยิบยื่นให้เขาไหม ความเดือดร้อนในดุนยาเนี่ยหนักขนาดนั้นนะ ถ้าเราเคยหยิบยื่นให้กับเขาในดุนยานี้ในทางของอัลลอฮ์ และเดือดร้อนในกุโบเนี่ยผมถามว่าหนักไหม เดือดร้อนในกุโบเนี่ยหนักกว่าในดุนยาอีกเก้าสิบกว่าเท่า พี่น้องจำเอาไว้ เพราะนั้นน่ะ พี่น้องอยากจะได้อะไรจากอัลลอฮ์เนี่ยให้อัลลอฮ์เขายืมไปก่อน ใช่หรือเปล่า ความเดือดร้อนในดุนยาเนี่ยแค่นี้นะหนักแล้ว หรือกำลังนั้นน่ะ เราคิดว่าถ้าใครสามารถให้การหยิบยื่นเราในขณะที่ได้รับกับการเดือดร้อนครั้งนี้เราอาจจะบอกกับลูกกับคนในครอบครัวว่าครอบครัวนี้นะลูกนะเขาช่วยเรามาตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และถ้าผู้ที่ให้เรามาทั้งชีวิตคืออัลลอฮ์ล่ะ พี่น้องจะคิดยังไง ฉะนั้น ใครนับฟัสะให้เขามีลมหายใจอ่ะโดยเฉพาะช่วยเหลือคนมุมิน ความเดือดร้อนของเขาในความเดือดร้อนอันหนึ่งในดุนยานี้อัลลอฮ์ ก็จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเขาในวันกิยามะฮ์ จำเอาไว้พี่น้อง อัลลอฮ์เก็บเงินไว้ไม่รู้กี่ล้าน เอาไว้รักษาตัวตอนแก่ และหะดีษของนบีไปไหนล่ะและกุรอานของอัลลอฮ์ที่บอกว่าไง อัสซอดะกอตุ การบริจาคนั้น พี่น้องครับ ลับๆนั้นมันจะดับความโกรธของอัลลอฮ์ พี่น้อง แล้วก็ตัวบทกุรอานล่ะ วะอาตาฮุมมินกุลลิมาซะอันตมุซะอันตุมุฮุม จงนำมาให้กับพวกเขาเหล่านั้นสิ่งที่ ฉันได้ให้กับพวกท่านไว้ วะอาตาฮุมมินกุลลิมาซะอันตุมุฮุ นี่คือคำดำรัสของอัลลอฮ์ แต่เราคิดไม่ได้คิดไม่ถึงเพราะอะไร เวลามีกระดุนยายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่หมดไปกับเรื่องไร้สาระ อะไรล่ะครับเรื่องไร้สาระง่ายนิดเดียวเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์พี่น้องจำไว้ไร้สาระทั้งหมด ไร้สาระทั้งหมดเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ ใช่ไหมครับพี่น้องแล้วก็ทบทวนชีวิตสิในขณะที่บาลามาซ้ำสองเนี่ยทบทวนชีวิตไม่ใช่อยู่อย่างไม่รับรู้อะไรเลย ฉะนั้น ว่ามันยัสซรอะลามุซิรินยัสซรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์และใครก็ตาม เปิดทางสะดวกสบายในความยากลำบากให้กับสังคม อัลลอฮ์พี่น้องครับ บางทีมีที่อยู่หกศอก ข้างบ้าน ติดป้ายไว้เลย ห้ามกลับห้ามเลี้ยวรถห้ามกลับรถ คนเหล่านี้ผมบอกว่าโง่ทั้งนั้นเลยพี่น้อง นะ ยิ่งทางเข้าบ้านเราเนี่ย ทางเข้าบ้านเนี่ย เป็นทางตรงเนี้ย สัญจรไปมารถเข้าออกเหมือนกับทางคลองเข้าสู่เราคลองหกวาเนี่ยเดิมทีมันแคบสวนกันก็ไม่ได้แต่เวลานี้เจ้าของที่ให้อีกเม็ดหนึ่งผมผ่านตรงนั้นผมชื่นชมมากครับพี่น้อง นั่นนะท่านรับรางวัลเรื่อยไปเลยในวันอาคิเราะห์ นี่ไงพี่น้องเปิดทางสะดวกสบายให้กับเขา นะครับอัลลอฮ์ก็จะเปิดทางสะดวกสบายให้กับเขาทั้งดุนยาและอาคิเราะห์แต่เราเนี่ยให้เขาแค่ดุนยา ให้เขาเดินอย่างสะดวกสบายแต่อัลลอฮ์ให้ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ว่ามัน ซาตารมุสลิมันซาตรฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์และใครก็ตามปิดความลับของคนที่เป็นมุสลิมรู้ในสิ่งที่ไม่ดีมาเก็บอย่างเดียวไม่เคยแฉอะไรให้สังคมรู้เลย ซาตารอัลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ก็จะปิดความลับของตัวเองที่ไปทำสิ่งไม่ดีไม่งามมาทั้งดุนยานี้และอาคิเราะห์นู้น พี่น้องครับ เวลานี้มันแฉกันใน ในไลฟ์อะไรต่อมีอะไรนี่ไง ที่ผมไม่เล่นไลน์ไม่เล่นเฟซไม่เล่นอะไรทั้งสิ้นโทรออกแล้วก็รับ จบไหมครับพี่น้องจะอยู่ได้ไหมไม่เหมือนเขาดุนยาก็อยู่สบายครับพี่น้องไม่ต้องมายุ่งอะไรเลย วัลลอฮุฟีเอานิลอับ อัลลอฮ์นั้นอยู่ในการช่วยเหลือบ่าว มากานัลอับดุฟีเอานิอะคีอัลลอฮุอักบัร พี่น้องครับ หะดีษต้นเนี้ย อิหม่ามมุสลิมรายงาน ผมผ่านมาไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวเนี่ยอ่านตลอด แต่อ่านในสภาพที่ไม่เจาะลึกลงไปเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรเลย มันจะไม่มีผลอะไรเลยอัลลอฮ์ อัลลอฮ์อยู่ในการช่วยเหลือบ่าวมากานัลอับดุฟีเอานิอะคีตราบใดที่บ่าวนั้นอยู่ในการช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องด้วยกันหรือคนอื่น พี่น้องครับ ก็ต้องดูหน่อยนะ ช่วงนี้มันมีวิกฤตโควิด <coughs> แล้วก็เกิดอะไรต่ออะไรมากมายก่ายของมิจฉาชีพมันก็เยอะ ถ้าเราเนี่ยขับรถมา มีในรถ สามสี่ คนหนุ่มๆทั้งนั้น ก็ไปเจอรถเก๋งเนี่ยตายอยู่ข้างถนนเนี่ย เราสามารถจอดได้จอดเลยเพราะในในรถเรามีหนุ่มๆฉกรรจ์หลายคนเขาไม่กล้าทำอะไรเราก็เข้าไปถาม นะหรือเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิมหรือมุสลิมก็ตามถ้าคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็ถามว่าทิศเป็นไรช่วยเหลือได้ไหม ถ้าเป็นมุสลิมก็บังเป็นไรให้การช่วยเหลือได้ไหมโยงไปได้ไหมไปร้านเป็นอะไรบ้าง ถ้ารถเขาไม่เป็นอะไรเขาจอดเพื่อพัก รางวัลในอาคิเราะห์ได้แล้วหรือยัง รางวัลในอาคิเราะห์ได้แล้วหรือยังพี่น้องนี่เราได้แล้วนี่คืออิสลาม แต่ ถ้าเราคนเดียวหรือภรรยาก็ไม่สมควรเพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเยอะพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย ฉะนั้น ว่ามันซะละกะตอรีกอนยันตะมิฟีฮิอิลมัน พี่น้องครับโอ้หะดีษต้นนี้สเราะห์สวยมาก ยาวมากในคำอธิบายพี่น้องนะ มันว่ามันซะละกะตอรีกอนยันตะมิสุฟีฮิอิลมันใครก็ตามที่เดินทางซึ่งทางนั้นเดินไปเพื่อศึกษาหาความรู้ ซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลันญันนะห์ อัลลอฮ์จะเปิดทางสะดวกสบายให้ทางนั้นซึ่งมันจะนำเราไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ โอ้โหหะดีษตัวนี้ นะคำอธิบายเยอะมากอินชาอัลลอฮ์ฉะนั้น วะมาญะละสะกอมุนฟีบัยตินมินบุยูติลลาฮ์ยะตลูนะกิตาบัลลอฮ์ วะยะตะดารอซูนะฮูบัยนะฮุมอิลลานะซะลัตอะลัยฮิมุสสกีนะตุวะฆอซิยัตฮุมุรเราะห์มะฮ์ วะฮัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะตุวะซะกะรอฮุมุลลอฮุฟีมันอินดะฮูวะมันบัตตะบิฮิอะมะลุฮูลัมยุสริบิฮินะซะบุฮู อัลฮัมดุลิลลาห์มาอัฟครับพี่น้อง ดังนั้น ไม่มีเลย ชนกลุ่มหนึ่ง ที่เขาไปนั่งอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของอัลลอฮ์ มัสยิด หลังจากละหมาดซุบฮีแล้วก็มีนาซีฮะกันสักสิบนาทีหลังอัซัดแล้วก็มีนาซีฮะกันสิบนาทีทำอยู่เงี้ย วะจะดะวายาตาดารอซูนะฮูบัยนะฮุมและต่างคนก็ต้องศึกษาสอนกันถามกันอะไรผิดอะไรถูกในระหว่างพวกเขา ถ้าทำกันอย่างนี้ อิลลานาซะลัตอะลัยฮิมุสสกีนะ พี่น้องครับ ความสงบสุขนั้นมันจะลงมาในกลุ่มชนเหล่านั้น ความเมตตาของอัลลอฮ์จะปกคลุมลงมาบนกลุ่มชนเหล่านั้น วะฮัฟฟัตฮุมุลมาลาอิกะตุมาลาอิกะก็จะเอาปีกมาห้อมล้อม วะซากะรอฮุมุลลอฮ์ฟีมันอินดะฮูและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงพวกเขาเหล่านั้นที่อยู่ในร่วมวงนั้นด้วย ฉะนั้นวะมันบัตตะบิฮีนัฟซะฮู ลัมยุสริบิฮีนะซะบะฮูใครที่ล่าช้า ต่อการปฏิบัติงานในเรื่องราวของอาคิเราะห์ ตระกูลของเขาเชื้อสายของเขาไม่ทำให้เขาเร็วมาได้ความหมายคืออะไร ไปตรงกับ ยาอายุฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมโอ้บรรดามวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยจงยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้า วักเซาเยามันลายะจซีวาลิดนอันวะลาดิจงกลัวในวันซึ่งที่ผู้เป็นพ่อช่วยเหลือลูกไม่ได้ตรงกับอายะนี้ไหม ใครก็ตามเขาล่าช้าในเรื่องราวของอาคิเราะห์วงตระกูลของเขาจะทำให้เร็วไม่ได้คือใครช่วยใครไม่ได้ในอาคิเราะห์ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเมื่อพี่น้องฟังแล้วเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง กับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิหม่ามมุสลิมรายงานเกรดเอไหมครับพี่น้องทั้งหลาย ฉะนั้นอย่าเป็นบุคคลที่เหมือนกับที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ ซะกาตไม่เคยจ่ายซอดากอไม่เคยหยิบยื่น พี่น้อง ถามว่าทำไมไม่บริจาคล่ะอัลลอฮ์รวบรวมตังไว้รักษาตัวตอนแก่ คนพวกนี้โง่ไหมผมถามนิดนึง ฮะ คนพวกนี้โง่ไหมพี่น้อง และทุกวันนี้สมบูรณ์ทุกอย่างเลย ไปโรงพยาบาลก็มีบัตร สามสิบบาท นะถ้าลูกสอนสามัญก็ เบิกฟรีไม่ต้องยุ่ง อัลลอฮ์ช่วยทุกอย่างเลยแต่ไม่เคยคิดถึงบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น ฟังอายะห์นี้ให้ดี วะมัยยูกะซุฮานัฟซะฮูฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน และผู้ใดปกป้องความตนีในตัวของเขา ผู้ใดปกป้องความตนีในตัวของเขา ฟาอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนพวกเขาเหล่านั้นแหละคือกลุ่มชนที่ได้รับชัยชนะในวันอาคิเราะห์ วันนี้ ได้สองอายะห์ อีกอายะห์หนึ่งก็คือและไม่เคยปรากฏแก่ชีวิตใดที่จะตายนอกจากการอนุมัติของอัลลอฮ์ พอเข้าใจสองอายะห์นี้ทุกอย่างจบไหมครับ ดุนยาเคลียร์ทุกเรื่องจบลงตัวหมด ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เกาลูฮูนี่คือคำอธิบาย เกาลูฮู มันนับภาษาอันมุมินินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยาใครก็ตามที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับมุมินด้วยกันในดุนยานี้นับฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิยอมินกิยามะ อัลลอฮ์จะบรรเทาความเดือดร้อนความทุกข์ยากให้กับเขาในวันกิยามะห์เพราะ ต้องการความช่วยเหลือในวันอาคิเราะห์นั้นยิ่งกว่าดุนยาอีกหลายสิบเท่าแต่ดุนยาเราเคยเป็นมือบนให้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือบรรดาสัตว์ต่างๆไหมพี่น้อง ใช่หรือเปล่า นะ ฮาซายะรยูอิลาอันนันยะซามินยินซินอามัน นี่คือคำอธิบาย นี่คือคำอธิบายของหะดีษตนเนี่ยนี่คือ ยะรยิอูอิลา อันนันยะซากลับไปยังเขาอะไรกลับครับ อันนันยะซามินยินซินอามันรางวัลหรือผลของการตอบแทนขึ้นอยู่กับการกระทำการที่ท่านจะให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือท่านในกูโบตอนท่านอยู่ดุนยาเคยช่วยเหลือใครบ้าง เคยยืดหยุ่นอะไรให้กับพี่น้องที่เป็นมุสลิมบ้าง วะกัตตะกาสุรัตอันนุซูดบิฮาซามะนามากมายเหลือเกิน ที่มีหลักฐานยืนยันอันมากมายก่ายกองเลยจากคำพูดของท่านนบีอะไรครับพี่น้องอินนามายะฮุมุลลอฮ์มินอิบาดิฮิอัรรุฮะมะ พี่น้องครับเฉพาะที่อัลลอฮ์จะเมตตาจากบ่าวของพระองค์นั้นคือบุคคลที่ให้ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในดุนยานี้อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์